สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดในชั่วโมงพลิกชีวิตกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงทางช่อง New Vision แห่งนี้ค่ะโดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมทุกรายการของช่อง New Vision ของเราได้ทางระบบจานดาวเทียม PSI ช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะและทางระบบอินเทอร์เน็ต ดับเบิลยู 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 ดอท newvisionchanneltv ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เราก็ได้พูดกันไปในเรื่องของการจัดปรับฮวงจุ้ยเสริมห้องสำหรับสาวโสดนะคะชายหนุ่มหลายคนอาจจะรู้สึกน้อยใจว่าทำไมมีแต่เฉพาะของผู้หญิงมีแต่เฉพาะสาวโสดวันนี้ค่ะอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบจะมาจัดปรับฮวงจุ้ยห้องนอนสำหรับหนุ่มโสดเพื่อที่จะให้เจอผู้หญิงที่ดีผู้หญิงที่เหมาะกับเราแล้วก็ผู้หญิงที่จะรักเราตลอดไปค่ะเราพบกับอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเริ่มกันเลยค่ะอาจารย์เมื่อวานผู้หญิงนอนข้างหน้าทางขวา
ครับ ครับ
ผู้ชายอะคะอาจารย์
อ่ะสลับกันตรงกันข้ามกันก็คือทางซ้าย
เออ ต้องนอนหน้าบ้านด้วยเหรอคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องถามว่าอยู่กับพ่อแม่ หรือว่าแยกส่วนตัวอีก
อืม
อยู่มีชั้นหนึ่งหรือชั้นสองอีก คือหลายๆอย่างเนี่ยอาจารย์จะบอกนะครับว่าการที่ผู้ชายเนี่ยต้องถามว่าผู้ชายทำไมผู้หญิงมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้หญิง
ค่ะ
ผู้ชายมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ทำไมถึงผู้ชายถูกผู้หญิงหลอก
อู้แต่ผู้หญิงก็ถูกผู้ชายหลอกเยอะเหมือนกันนะคะอาจารย์
ก็ตามสถิติแล้วใครน่าจะหลอกใครมากกว่ากัน
แต่ตามสถิติที่ฟังมาก็เป็นจะเป็นผู้ชาย
ผู้ชายหลอกผู้หญิงมากกว่า
ใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ย การที่ผู้หญิงหรือผู้ชายโดนหลอกเนี่ยจริงๆปัญหาเนี่ยบางทีต้องถามว่าถามตัวเราก่อนว่า <coughs> นอนลักษณะยังไงก่อน
ค่ะ
นอนหันศีรษะออกหน้าบ้าน นิสัยเราเป็นยังไงก่อนนะครับการนอนเนี่ยที่ถูกต้องเนี่ยควรจะนอนยังไงให้อารมณ์เราเย็นลง
อืม ค่ะ
นอนยังไงให้มีเหตุผลนะ คนที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยต้องถามว่าเขาเข้ากับเราได้ไหม หรือเราต้องเข้ากับเขาหรือเขาต้องเข้ากับเรา ก็คือต่างคนต่างต้องปรับหากัน
ค่ะ
ไม่ใช่คนหนึ่งหนีคนหนึ่งตาม ถูกไหม หรือบางคนหาคนหนึ่งหนี
อืม
มันก็ไม่ถูกหลักอีก
ค่ะ
โดยปกติผู้หญิงหรือผู้ชายหลักเนี่ยก็ต้องนอนขวางบ้านเหมือนกัน แต่สิ่งที่เจอคนที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตดีๆเนี่ยพอบังเอิญว่าพอไปปรับเปลี่ยนเนี่ยดีละ
ค่ะ
บางคนบอกพอปรับปั๊บอาจารย์มามากกว่าเดิม เขาเรียกว่าดีเกินไป
อืมบางที
กับที่ว่าไม่ค่อยมาละ
มามากกว่าเดิมก็ไม่ดีนะคะปวดหัว
มามากกว่าเดิมแต่ครั้นี้ว่ามันมีให้เราเลือกไง
ค่ะ
นะ คนนี้ก็ดีคนนั้นก็ดี คือดีหมดเลย เราก็ไม่รู้จะเลือกใครใช่
เลือกยากอีก
นี่คือมันเป็นเหตุผลหนึ่งนะว่าทำไมในการจัดฮวงจุ้ยเนี่ยผู้ใหญ่ต้องมีส่วนร่วมเข้ามาในการเลือกคู่ครองให้กับเราด้วย
อืม
เป็นเพราะอะไร เราก็มาดูนะที่อาจารย์แนะนำนะครับว่าผู้ใหญ่ก็คือหมายเปรียบเสมือนกับพ่อแม่ แต่ถ้าพ่อแม่ไม่อยู่ละอาจารย์อย่าเป็นพี่สาวหรือว่าป้าหรืออาเนี่ย
ก็หมายถึงคนที่อ่าที่เรานับถือ
เอ่อเป็นคนที่เราอาศัยเขาอยู่หรือว่ายังไงเนี่ย
ประมาณนี้ ค่ะ
ผู้ใหญ่เนี่ยจะมีส่วนช่วยเราเหมือนกันเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเหมือนกับตำราที่คนไทยเขาบอกอ่ะนี่เกี่ยวกับของคนไทยละถือละ
อืม
อาบน้ำร้อนก่อน
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้คือ
ผ่านทุกสิ่งผ่านมีประสบการณ์ชีวิตมากกว่า
ถูกต้อง เขาจะดูออกว่าผู้หญิงคนเนี้ยที่เข้ามาในชีวิตเจอลูกเขาหรือหลานเขาเนี่ยเป็นแบบไหน
ค่ะ
น่าจะหลอกน่าจะจริงใจหรือไม่จริงใจอันนี้ผู้ใหญ่เขารู้ละ
อืม
ถูกไหมแต่ถ้าเราคิดกลับกันนะครับว่าถ้าเป็นพ่อแม่หรือพี่ป้าน้าอาเนี่ยที่เป็นดูแลเราอยู่เนี่ยเราเขาไปนอนข้างหน้าเขาพูดอะไรเราฟังไหม
ใช่ค่ะ
นี่คือเป็นปัญหาส่วนหนึ่งก็คือนี่เกี่ยวกับผู้ชายนะถ้าผู้ชายเนี่ยอยู่ที่หัวเลี้ยวหัวต่อย
หรอ ค่ะ
ถ้าดีก็คือดีเลยแต่ถ้าไม่ดีคือเสียคน
อืม ค่ะ
ถามหน่อยเถอะครับว่าถ้าดีได้ใคร ก็ได้กับเราเองถูกต้องแล้วถ้าเสียล่ะ
ก็ได้ตัวเอง ก็เสียที่ตัวเอง
ถูกต้อง อันนี้ถือว่าจะโทษใคร
อืม
คือส่วนหนึ่งนะครับว่าบางทีเนี่ย บางครั้งบางคราวเนี่ยเราพ่อแม่เนี่ยไปนอนหน้าบ้าน
ค่ะ
ลูกไปนอนด้านหลังบ้าน แล้วหิ้งพระไม่ได้หันออกหน้าบ้าน
อืม
มั่วเลยคันนี้
มัวใช่ค่ะ
เจอคนดีมั่งไม่ดีแต่ว่าดีมีน้อยไม่ใช่ไม่มีนะดีมีน้อยแต่ไม่ดีถ้าเยอะกว่า
อืม ค่ะ
กลายเป็นลูกเราเนี่ยใช้ผู้หญิงเปลืองเราไม่เลิกกับเขาก็เลิกกับเราเพราะนิสัยลูกเราเป็นอย่างนี้
อืม
พ่อแม่เรายังไม่ฟังเลยแล้วคุณเป็นใครเนี่ยมันก็เริ่ม
ค่ะ
เกิดจากอะไรเกิดจากการตั้งหิ้งพระไม่ถูกให้ไม่ถูกต้องอันที่สองก็คือการนอนเนี่ยลูกเนี่ยไปนอนห้องข้างหลัง
ค่ะ
พ่อแม่ไปนอนห้องข้างหน้า พ่อแม่มีสิทธิ์พูดไหมมีสิทธิ์พูดมีสิทธิ์สอนไหมมีสิทธิ์สอนแต่ฟังไหมไม่ฟัง
อืมอาจจะฟังแต่ไม่ทำตาม
ก็คือเข้าซ้ายออกขวา
อืมค่ะ
ถูกไหมถามว่าเป็นเพราะอะไรเราก็จะไปโทษเพราะเคราะห์กรรมเป็นเพราะชาติก่อนเป็นอะไรแล้วแต่เหตุผลอาจารย์บอกทำไมคุณลองปรับเปลี่ยนดูสิให้ลูกไปนอนข้างหน้าแล้วพ่อแม่มานอนข้างหลังเขาบอกโอ้โหอาจารย์แค่พูดสักสองคำเขาก็เถียงแล้วอ้าว
อืมใช่ใช่ค่ะ
นี่แค่เปลี่ยนเปลี่ยนแค่นิดเดียวนะอาจารย์บอกการที่เราจะบอกว่าลูกมานอนข้างหน้าเนี่ยเราต้องมีหลักนิดนึงนะครับคุณก็บอกว่าถ้าลูกอยากจะใช้จ่ายนะอยากจะได้อะไรเนี่ยขอได้ไหมว่าลูกนอนไปนอนข้างหน้าก่อนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยน
อืมก็เหมือน มีของมาล่อ
ถูกต้อง
ว่าอาจจะซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่แต่ต้องไปนอนข้างหน้าอะไรอย่างนี้
ถูกต้องลองลองปรับเปลี่ยนดู
แล้วถ้าเกิดที่บ้านห้องเท่ากันนะคะอาจารย์คือแบบอ่ามีสองห้องแต่ว่าอยู่ในระดับเดียวกันอย่างนี้ลูกควรจะนอนอยู่ซ้ายหรือขวาเป็นถ้าเป็นลูกชาย
ครับ เหมือนกันไม่แตกต่างกันเลย
อืมแต่จะจะมีผลไหมคะอาจารย์ถ้านอนอยู่เท่ากันอย่างเงี้ย
คือสับ มีผลเลยก็คือพูดง่ายว่าคือพูดยังไงเถียงยังไงคือตำแหน่งมันเท่ากันอ่ะ
อืม
มันต้องมีหนึ่งก็คือข้างหน้าแล้วก็สองคือข้างหลังการแก้นะครับว่าทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้หมดถ้ามีห้องอยู่ด้านด้านหลังเราก็ต้องไปยอมทำห้องอีกห้องหนึ่ง
แล้วถ้าแอบแอบจัดฮวงจุ้ยในห้องได้ไหมคะอาจารย์อาจจะแบบปรับห้องนอนลูกชายให้อยู่ยังอยู่ติดด้านหน้ามากกว่าที่นอนของพ่อแม่คือในห้องอะค่ะ
ไม่ได้ช่วยเลย
เนาะ
ตามหลักเนี่ยโดยปกติเขาวัดจากตัวประตูเป็นหลัก
อ๋อค่ะ
ก็คือถ้าประตูเท่ากันเนี่ยยังไงก็คือตำแหน่งเท่ากันแต่ถ้ามีสองห้อง
อืม
นะครับห้องข้างหน้านี่คือประตูหน้าห้องข้างหลังคือประตูหลังอย่างนี้จะชัดเจนมากแต่ถ้าลักษณะระดับเดียวกันจะทำไงดีก็ต้องให้ลูกเนี่ยเราต้องยอมกั้นห้องอีกห้องนึงนะครับเพื่อที่จะได้ลูกเนี่ยต้องอยู่ข้างหน้า
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณอยากจะให้ลูกดีหรืออยากให้ลูกไม่ดีทุกคนตอบว่าให้ลูกดีแต่ถามว่าทำไหมไม่ทำคือคนเราเนี่ยเหมือนกับการไปไหว้พระเหมือนกันชอบขอขอทุกอย่างเลยอาจารย์ถามว่าคุณไปขอพระเนี่ยคุณเคยทำบุญแล้วก็ให้กับพระหรือเปล่าก็ไม่เคยขออะไรทุกสิ่งทุกอย่างแต่กับตัวเองเนี่ยอาจารย์ว่าทำไมคุณไม่ยอมจะให้คนเราต้องรู้จักให้ก่อนถึงจะเป็นผู้รับไม่ใช่ว่าคุณจะไปรับอย่างเดียวไม่เป็นผู้ให้ถูกไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
โดยปกติแล้วคนเราโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเราจะให้เขาเนี่ย ขอเขาเนี่ยก่อนที่จะขอเขาเราต้องให้เขาก่อน
ใช่เราต้องเป็นรู้จักเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับแต่เป็นเป็นผู้ให้เนี่ยจะดีกว่า
ถูกต้องคือ คือคำว่าให้เนี่ยให้ไม่มีที่สุดอาจารย์ถึงบอกนะครับถ้าคุณให้เท่าไหร่ยิ่งให้ก็ยิ่งมา
ค่ะ
คุณยิ่งทำอะไรมันก็ยิ่งได้เหมือนกับทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกับพ่อแม่เนี่ยคือดีที่สุดเลยถูกไหมอาจารย์ถึงบอกทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์ก็พยายามจะแนะนำนะครับว่าการทำอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับการทำบุญหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไปวัดที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วแต่แต่ถ้าพระที่บ้านคุณไม่ได้สนใจก็ไม่มีประโยชน์
อืม อืมใช่ค่ะ
ถูกไหมเขาบอกว่า มีอยู่อย่างหนึ่งมีคนแนะนำอาจารย์ว่าบางสิ่งบางอย่างเคยไหมที่เคยป้อนข้าวให้กับพ่อแม่ อายเขิน
อืม
อาจารย์ถึงบอกว่าลองทำดูสิ มันมีอะไรที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเยอะนะ
ค่ะในในเรื่องของการจัดบ้านต่อค่ะอาจารย์คือ
ครับ
แล้วถ้าเกิดมันอยู่ส่วนหลังเหมือนกัน
ครับ
ห้องเท่ากันอยู่ส่วนหลังเหมือนกันอย่างนี้
ครับ
กับห้องเท่ากันอยู่ส่วนหน้าอันไหนดีกว่าคะ
อ่า ถ้าถ้าถามว่าดีกว่ามันมีทั้งดีแล้วก็เสียข้างหลังก็มีทั้งดีแล้วก็เสียดีตรงที่ว่าพ่อแม่เนี่ยหน้าที่การงานดีมาก
อืม ค่ะ
แต่ข้อเสียเรื่องคือครอบครัวอ้าวในในเมื่อ
ลูกอาจจะไม่ฟังลูกจะดื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องก็คือในเมื่ออาจารย์บอกว่าในการจัดหิ้งพระถูกถูกต้องแล้วไง การจัดหิ้งพระถูกต้องสิ่งที่ดีๆเข้ามางานดีๆเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดแต่เรื่องลูกอาจจะต้องไม่ดี
ค่ะ อืม
เพราะตำแหน่งเท่ากัน
ค่ะ
ถูกไหมครับก็อาจารย์ถึงบอกว่าการเหมือนกับเราทำอะไรก็แล้วแต่ กับลูกเนี่ยคุณลงทุนหรือว่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้มไม่มีใครรู้ถูกไหมถ้าคุ้มก็คือลูกเลี้ยงคืนแต่ถ้าไม่คุ้มก็คือเราต้องไปเลี้ยงลูกเนี่ยมันต้องสลับกันอย่างนี้อาจารย์ถึงบอกว่าการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้แต่บางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำไงอาจารย์บอกว่าถ้านอนห้องข้างหลังตำแหน่งเท่ากันจะทำยังไงดีให้ลูกมานอนข้างหน้า
ค่ะ
อาจารย์หมายคุณกันห้องคุณบอกโอ้โหอาจารย์ตอนนี้ยังไม่มีทรัพย์เลยไม่เป็นไรคุณก็ให้ลูกไปนอนส่วนหน้าหน้าห้องโถงก่อน เอาง่ายๆก็คือให้เขานอนกลางมุ้ง
ค่ะอืม
ก็คือทำได้คือทำยังไงก็แล้วแต่ให้ออกจากห้องก่อน กลัวยุงกัดก็กางมุ้งถูกไหมคุณก็กั้นเอาตู้เสื้อผ้ามากั้นก่อนคืออาจารย์ถามว่า จะทำอย่างไรให้ลูกฟังเราเชื่อฟังเราพูดอะไรเขาทำตามเอาตรงนี้แหละคือสำคัญไม่ใช่คุณบอกอะไรยังไม่ทันทำเลยคุณก็โวยวายแล้วไม่ได้อย่างนั้นอะไรเงี้ยคุณลองทำดูสิถ้าไม่ดีคุณก็กลับมานอนเหมือนเดิมก็ไม่เสียหายถูกไหมแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยกลัวไว้ก่อนไม่ทำก่อนแล้วมันจะดีได้ยังไงล่ะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชายที่ยังโสดอยู่นะคะ <laughs> อย่าลืมนะคะให้นอนส่วนหน้าบ้านแล้วก็นอนทางซ้ายจะทำให้คุณเนี่ยเจอคนที่ดีเจอผู้หญิงที่ดีเข้ามาในชีวิตค่ะในช่วงหน้าค่ะเราจะมาเปิดรับสายหน้าไมค์กันนะคะกับอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบโทรมาที่เบอร์
ใช่ ครับ
ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ